อี พี ที่สี่ องค์ชายก้าวเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นขันทีหงก็หัวเราะออกมา แล้วกล่าวว่า ท่านนักปราชญ์ดอกหญ้า ชุดนี้เป็นชุดคลุมมังกร ท่านเอามาใส่ได้ยังไง มีแต่องค์รัชทายาทเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใส่ชุดนี้ แล้วกระซิบเบาๆว่า ท่านไม่กลัวคนอื่นมาเห็นหรือไง รีบไปถอดออกเร็วๆ หรือว่าท่าน แล้วขันทีหงก็เริ่มเข้าใจ มองสำรวจองค์ชายอีกครั้ง แล้วรีบคุกเข่าลง ข้าน้อยสมควรตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไว้ชีวิตข้าน้อยด้วยองค์ชาย องค์ชายก้มลงหยิบหมวกขันทีหง มาใส่ให้ ขันทีหงทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ องค์ชายจึงบอกว่า พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน เจ้าเป็นคนพูดเองนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อน งั้นเราเป็นอะไรกัน ขันทีหงอึ้งไป ขันทีหงกลับมาบ่นให้สหายองครักษ์ฟัง แล้วก็เอาหัวโขกกับเสา สหายองครักษ์ก็บอกว่า อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวเสาพัง ขันทีหงบอกว่า แม้แต่ต้นเสายังดีกว่าตัวข้าเลย แล้วก็พลันสงสัยว่า แล้วสหายองครักษ์มีอะไรปิดบังหรือไม่ สหายองครักษ์ผู้ไม่เคยยิ้มตอบว่า ไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอน แล้วก็ลุกหนีไป ทิ้งให้ขันทีหงนั่งสงสัยอยู่คนเดียว วันต่อมา ขันทีหง ได้รับมอบหมายจากขันทีจาง ให้ไปเปลี่ยนชุดให้องค์รัชทายาทตอนเช้า ขันทีหงบอกขันทีจางว่า ท่านขันทีจาง ข้าเป็นคนหนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงาน แต่ขอไปทำหน้าที่อื่นได้ไหม พอดีกับที่องค์ชายตื่นนอนแล้ว ไม่มีทางเลี่ยง จึงต้องเข้าไปแต่งชุดมังกรให้ องค์ชายจึงถามว่า เจ้าไม่อยากมาที่นี่เจ้าอยากไปที่ไหน ขันทีหงรีบปฏิเสธบอกว่า กระหม่อมเป็นข้าราชบริพารจะเลือกนายได้ยังไง องค์ชายจึงว่า ชี้หน้าว่านาย กัดนิ้ว เมาเรี่ยราด พิงไหลพิงหลังไปมาทำแบบนี้ได้เหรอ ขันทีหงตกใจทำหน้าเหรอหรา ตอบว่าไม่ได้พะยะค่ะ กระหม่อมมีตาหามีแววไม่ ทำเรื่องไร้มารยาทกับพระองค์ สมควรได้รับการลงโทษ องค์ชายยื่นหน้ามาใกล้ๆและถามว่า เสียใจที่เข้าใกล้ข้าหรือไง ขันทีหงจึงว่า ถ้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร กระหม่อมคงไม่สุ่มสี่สุ่มห้าว่าจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ องค์ชายจึงบอกว่า หากเจ้ารู้ว่าข้าเป็นองค์รัชทายาท คงไม่กล้าเป็นเพื่อนกับข้า เอาเป็นว่าถ้าอยู่ด้วยกันสองคน ถือว่าเป็นเพื่อนกับข้านะ ขันทีหงทำหน้างงๆ องค์ชายจึงสั่งให้ไปเอาหมวกมาสวมให้ แล้วก็แกล้งเขย่งให้สูง จนต้องเผลอล้มไปกอดองค์ชายเข้า องค์ชายยิ้มอย่างพอใจ ที่บ้านอุปราชคิม เหล่าเสนาบดีกำลังคุยกันเรื่องการต้อนรับทูตที่จะมาเยือน และวางแผนที่จะเอาใจท่านทูตเพื่อดึงมาเป็นฝ่ายของตน และให้เกลียดชังองค์ชาย เหตุการณ์นี้อยู่ในสายตาของคุณชายคิม ซึ่งไม่เห็นด้วย ตัดมาที่ขันทีหงและองค์ชาย ขณะที่ขันทีหงกำลังถูพื้นอยู่ ส่วนองค์ชายก็อ่านหนังสือ องค์ชายถามขันทีหงว่า เจ้าคิดถึงโลกข้างนอกหรือไม่ ขันทีหงบอกว่า คิดถึงทุกอย่างเลย เพราะอยู่ในพระราชวังทำอะไรก็ไม่ได้ องค์ชายเห็นด้วยว่าอยู่ในวังอึดอัดมาก จึงอยากชวนขันทีหงออกไปเที่ยวนอกวังด้วยกัน ตอนแรกขันทีหงก็ดีใจมาก แต่พอนึกได้ ก็บอกว่าไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นต้องถูกขันทีจางด่าแน่นอน องค์ชายจึงแกล้งปวดท้องเพราะจะแอบหนีเที่ยว แต่พอขันทีหงรู้ทัน องค์ชายก็ลุกขึ้นและทำท่าเซ็งมาก แต่แล้วองค์ชายก็แอบหนีเที่ยวจนได้ ส่วนคุณชายคิม มาหาขันทีไปช่วยงาน เพื่อตกแต่งสถานที่เตรียมรับท่านทูต ขันทีเฉินจึงมอบให้ขันทีหงไปช่วย เมื่อเห็นหน้าของคุณชายคิม ขันทีหงจึงรู้ว่าที่แท้คุณชายคิมเป็นขุนนางในพระราชวัง องค์ชายและสหายองครักษ์กำลังเดินไปที่ตลาดเพื่อตามหานักปราชญ์ท่านหนึ่ง ส่วนขันทีหง ไปเดินซื้อของกับคุณชายคิมที่ตลาด และไปหยุดมองชุดผู้หญิง ที่เธอเองก็ใฝ่ฝันที่จะสวมใส่เหมือนหญิงสาวทั่วไป แต่ก็นึกไปถึงช่วงวัยเด็กที่ใส่ชุดเด็กผู้หญิง แล้วถูกแม่ดุด่าอย่างแรง ก็ต้องสกัดความรู้สึกนั้นไว้ คุณชายคิมเห็นขันทีหงมองชุดนั้น เมื่อขันทีหงเดินคล้อยไป คุณชายคิมก็แอบซื้อชุดนั้นไว้ และขณะเดินกลับ ฝนก็ตกลงมา คุณชายคิมรีบจับมือขันทีหง วิ่งไปหลบฝนที่ศาลาริมทาง และแอบกุมมือขันทีหง และมองอย่างมีความหมาย คุณชายคิมเห็นว่าฝนตก จึงเอาชุดที่ซื้อมา ให้คลุมกันฝนไว้ ขันทีหงปฏิเสธ บอกว่าใส่ไม่ได้มันเป็นชุดของผู้หญิง และเป็นชุดที่คุณชายคิม จะเอาไปฝากคนพิเศษไม่ใช่เหรอ คุณชายคิมจึงบอกว่า ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะคนรับยังไม่พร้อม แล้วคุณชายคิม ก็ใช้ผ้าสีส้มคลุมหัวให้ขันทีหง ขันทีหงตกใจ คุณชายคิมก็ตะลึงที่เห็นขันทีหงอยู่ในผ้าคลุมชุดผู้หญิง แต่แล้วก็ขอตัวไปซื้อร่ม ขันทีหงแอบพอใจกับผ้าคลุมสีส้มแบบผู้หญิงผืนนี้ ทันใดนั้น องค์ชายก็วิ่งมาหลบฝนที่ศาลาเดียวกัน โดยไม่ได้สังเกตว่า คนที่ยืนอยู่ก่อนแล้วเป็นใคร องค์ชายเอื้อมมือไปสัมผัสน้ำฝนนั้น และก็พลันคิดถึงเสด็จแม่ที่เป็นราชินีองค์ก่อนไม่ได้ เมื่อขันทีหงหันมาเห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆ ว่าเป็นองค์ชายก็ตกใจมาก รีบหันหลังหลบทันที แล้วคุณชายคิมก็กลับมา องค์ชายเห็นหน้าคุณชายคิมก็นึกว่ามากับผู้หญิงของเขา องค์ชายอยากเห็นหน้าผู้หญิงที่หันหลังให้ แต่คุณชายคิมบอกว่า อย่าทำให้เธอตกใจเลยพะยะค่ะ องค์ชายบ่นน้อยใจ ที่ใครๆก็กลัวเขา พอตกกลางคืน ขณะที่องค์ชายอ่านหนังสืออยู่ เขาก็คิดถึงคำแนะนำของนักปราชญ์ ที่บอกว่า ให้กำจัดอุปราชด้วยน้ำหวาน ไม่ต้องนองเลือดก็กำจัดได้ ทำให้องค์ชายคิดออกว่าจะรับมือกับราชทูตอย่างไร พอตอนเช้า องค์ชายก็เกณฑ์เหล่านางโลมเข้ามาในพระราชวัง เพื่อเตรียมงานต้อนรับในครั้งนี้ และซ้อมการแสดงอย่างจริงจัง โดยมอบหมายให้ขันทีหงคอยจดและคอยติดตามท่ารำต่างๆให้ วันนั้นขณะที่องค์ชายนั่งอ่านหนังสืออยู่ ส่วนขันทีหงก็นั่งวาดรูปท่ารำทุกท่า โดยไม่ได้ดูในตำรา ทำให้องค์ชายรู้สึกทึ่งมาก หงซานอมคุยว่า ท่ารำพื้นเมืองทุกท่า กระหม่อมดูครั้งเดียวก็จำได้หมดแล้ว เมื่อองค์ชายเอาภาพวาดนั้นมาเทียบกับตำราก็ทึ่งมาก ส่วนขันทีหงก็เหนื่อยจนเผลอหลับไป องค์ชายจึงพามานอนที่เตียงในห้องพัก พอขันทีหงตื่นขึ้นก็ตกใจมาก ส่วนองค์ชายนั่งฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะหนังสือ ขันทีหงแอบมองใบหน้านั้น และเผลอยิ้มอ่อนอย่างลืมตัว กระทั่งมีเสียงเรียกของขันทีข้างนอกดังขึ้น ขันทีหงตกใจจนสะอึก ขันทีหงก็รีบก้มหลบทันที องค์ชายที่แกล้งหลับอยู่ ก็บอกเหล่าขันทีว่าให้กลับไปก่อน องค์ชายหัวเราะขันทีหงเบาๆและบอกว่า เป็นหนุ่มเป็นแน่น จะขี้กลัวอะไรขนาดนี้ ขันทีหงกลับมาที่ที่พัก และพบกับสหายองครักษ์ จึงแกล้งบอกว่า ถูกองค์ชายใช้งานจนเมื่อยไปหมดทั้งตัว ที่ไม่ได้กลับมาเพราะทำงานทั้งคืน สหายองครักษ์จึงบอกว่า ให้ขันทีหงช่วยงานองค์ชายให้ดีที่สุด เพราะงานนี้มีหลายๆคนจับตาดูอยู่ แล้วราชทูตชิงก็เดินทางมาถึง พิธีต้อนรับเป็นไปอย่างราบรื่นและประทับใจ จนกระทั่งถึงฉากนางรำต้องรำเดี่ยวเป็นคนสุดท้าย ก็เหมือนเกิดความโกลาหลขึ้น เมื่อนางรำได้หายตัวไป เพราะมเหสีให้นางแอบหนีไป โดยขู่ว่าถ้าไม่ไปครอบครัวของนางจะต้องถูกทำร้าย ขันทีหงรู้เข้า จึงแอบมาตามหานางรำ เมื่อหาไม่เจอ ขันทีหงก็ตัดสินใจใส่ชุดนางรำนั้น และกลายเป็นผู้หญิงที่สวยหวานในพริบตา เมื่อองค์ชายรู้ก็ให้สหายองครักษ์รีบออกไปตามหานางรำคนนั้นเช่นกัน ส่วนท่านอุปราชก็ใส่ไฟองค์ชายว่า เป็นมือใหม่อาจทำงานผิดพลาดได้ แต่แล้วในช่วงที่ทุกคนกำลังถกเถียงกัน นางรำในชุดผ้าคลุมหน้าก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมท่ารำที่อ่อนหวาน สะกดสายตาทุกคน องค์ชายเองก็ตกตะลึงไป และแม้จะเห็นเพียงแววตาของนางรำนั้น เขาก็ตกหลุมรักทันที ถึงขนาดแอบฝันว่าตนเองได้ไปรำกับนางรำคนนั้น หลังจากการแสดงสิ้นสุดก็เป็นจังหวะที่ องค์ชายวางแผนให้ท่านอุปราช มากล่าวคำมั่นที่จะซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ทรยศต่อพระราชา ซึ่งอุปราชปฏิเสธไม่ได้ จำต้องอ่านไปตามบทนั้น พระราชาปลื้มปิติกับแผนการขององค์ชายมาก เมื่อพิธีการสิ้นสุดลง นางรำปริศนาก็รีบวิ่งหนีไปทันที องค์ชายก็รีบออกตามหานางรำคนนั้น ขันทีหงกำลังพยายามหาที่ซ่อนตัว ก็พอดีคุณชายคิมมาช่วยไว้ ก่อนที่องค์ชายจะเห็นเข้า ทั้งสองมาหลบอยู่ที่พุ่มไม้ โดยมีองค์ชายคอยมองหาผู้หญิงปริศนาคนนั้น